มุ่งหมายของแคมป์นี้นะครับ
Uh, can you say about the target about this camp?
Yeah, the target of this camp is to prepare the first game against Singapore. We are preparing the game plan already. We will train uh, how to play against them, how to structure our attack, and how to attack against Singapore.
ครับผมก็เป้าหมายของแคมป์นี้นะครับก็คือวิธีการเล่นที่จะเจอกับสิงคโปร์เลย แน่นอนทีมงานมีแผนการเล่นอยู่แล้วนะครับ ก็จะเตรียมในเรื่องของโครงสร้างตำแหน่งในเกมรุกนะครับ ที่จะเจอกับสิงคโปร์นะครับ
สามสี่วันครับ คาดหวังกับลูกทีมยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับสภาพร่างกาย ก่อนจะบินไปกัมพูชาครับ
So we have only three or four days about physical, how we demand the player.
No, the players are ready because they play uh, T one, T two, T three, so they have uh, match fitness already. What we will do is today we will do a double session. Tomorrow we will train in the morning and we have a friendly game. And then Thursday and Friday, before flying, we will do two more training sessions. We think that uh, this preparation will be enough to perform in a good level.
กับเรื่องสภาพร่างกายนะครับก็แน่นอนผู้เล่นทุกคนนะครับเล่นในระดับที่หนึ่งที่สองที่สามมาอยู่แล้วฉะนั้นเรื่องของ match fitness นะครับผู้เล่นค่อนข้างที่จะพอมีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับเรื่องของโปรแกรมเราซ้อมสองมื้อนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ซ้อมเช้าก่อนลงเกมนะครับรวมถึงวันพฤหัสและวันศุกร์มีอีกสองมื้อนะครับก่อนที่จะเดินทางไปน่าจะเพียงพอในเรื่องของการเตรียมสภาพร่างกายครับผม
ส่วนตัวซอบามองความคาดหวังของแฟนบอลยังไงบ้างกับรายการนี้ครับ
So in your personal, uh, what do you think about the demand of the fans about this tournament?
Uh, we need the support from everyone. We feel already that they are supporting us. Uh, this is the start of the preparation for, for all the tournaments that we have this year that will be very challenging. And of course, it's a very good chance uh, to improve our team, to play in the way we want to play, and to show the Thai fans how this team plays.
นะครับแน่นอนนะครับอยากให้แฟนบอลทุกคนคอยช่วยให้กำลังใจ support ทีมนะครับแน่นอนว่าตอนนี้ก็ สัมผัสได้นะครับถึงเรื่องของการ สนับสนุนจากแฟนๆอยู่แล้วนะครับอันก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความท้าทายนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับรวมถึงก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ ได้พัฒนาทีมนะครับไปในต่อไปในระยะยาวนะครับ
We, we've been together since they are fourteen years old, so they know how we play. We have uh, some new players that we will adjust uh, them to our team tacticals, and for sure we will perform well.
ครับผมก็ผู้เล่นแกนหลักนะครับอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ ยู สิบสี่ นะครับแล้วก็มี ผู้เล่นหน้าใหม่มาเสริมนะครับซึ่งแน่นอนว่าผู้เล่นน่าจะมีความเข้าใจในเรื่องของวิธีการเล่นแล้วก็หวังว่าจะแสดงผลงานได้ดีนะครับ
ครับมีหนึ่งผู้เล่นที่มาจาก ลีก ที่ไม่ใช่ลีกมืออาชีพ อยากให้โค้ชพูดถึงนักเตะนะครับ
So one player is not from professional league, from amateur league, so to you to describe a little bit.
Yeah, we scouted him. Uh, he's a very interesting player. He has a very good finishing. So we thought that was interesting, and we have also people to, To help him to develop these skills, uh, and this will be his Ogar, his uh, chance. Uh, we think that he's a very interesting player, and we'll see how he adapts to our playing style.
เราก็เป็นผลจากการสเกลนะครับผู้เล่นคนนี้ก็มีเรื่องของทักษะการยิงประตูที่ค่อนข้างน่าสนใจ เลยเป็นโอกาสที่ดีครับที่ได้ เปิดโอกาสให้ผู้เล่นคนนี้ได้เข้ามาร่วมแคมป์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทีมงานมีพี่โมพี่พบอ่อนโมด้วยนะครับ น่าจะคอยสอนนะครับ คอยปรับเรื่องของวิธีการเล่นให้ให้พัฒให้ตัวผู้เล่นคนนี้พัฒนาขึ้นไปได้นะครับ
He's the top scorer of uh, the amateur league, so we scouted all the goals he scored. He has very good finishing actions, that's why we select him.
ครับผมก็เป็นดาวซัลโวของอเมเจอร์ลีกนะครับ เราทางทีมงานได้ดูทุกประตูเลยที่เขาทำนะครับ ฉะนั้น เลยเป็นข้อมูลในในในสิ่งที่เราให้โอกาสคนนี้ได้เข้ามาร่วมทีมครับผม